ผัวฝรั่งนี่ฮักนะฮักได้ ไว้ใจนะไว้ใจได้ แต่อย่าเชื่อใจโดยเด็ดขาด 100% เหตุผลหยังนะฮะ คำว่าผัวฝรั่งไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ย คำว่าผู้เดียวนะ ให้คิดปกติฝรั่งน่ะมักไปเที่ยวใด ผู้หญิงนะเขาหางานหาการหาเงินหาอนาคตของเขานะ เฮาปล่อยเขาไปน่ะ พอเขาไปกินของใหม่แซ่บแล้ว ว้าย ของเก่าอย่างเฮามันสิแซ่บติละ ความดีก็บ่เหลือเด้อ มันหลงของใหม่ขึ้นมา ก็กลิ่นใหม่หมาหอมเขายังว่า เนาะ ข้อยนี่บ่ยอมละ ฮักอยู่ กัดจมฟันไปได้นำกันสนุก แต่เฮาบ่แสดงนิสัยแบบหึงจนทำให้เขารำคาญนะ ไปนำกันเที่ยวนำกัน ถามเสมอว่าที่รัก เธออยากไปเที่ยวคนเดียวบ่ ถ้าเธออยากไปเที่ยวคนเดียวเมื่อไหร่นะ ตอนเนี้ยฉันฮักเธอ ฉันบ่ให้เธอไปดอกนะ ถ้าเมื่อไหร่ฉันบอกเธอว่าไปซะ ให้รู้เลยเด้อ ว่าข้อยเนี่ยบ่เอาเจ้าแล้ว นี่คำแอบแนบๆ ถามๆ ขู่ไว้หน่อยๆ อ้อนไว้นิดๆ ตบจูบให้เป็นเด้อผัวนะ ผัวตอบว่า โอ้ย เราก็มีความสุขนำกันที่รัก ไปนำกันจบ บ่มีสิทธิ์ถามว่าอีไปผู้เดียวเด้อ ปิดหูเรียบร้อย ยายจ๋านะ